สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ BTC นะครับ อัปเดตนะครับ แนวรับเนาะก็ลงมาพอสมควรนะครับ ก็ลุ้นรับขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวมองว่าลุ้นรับขึ้นไปนะ ยังไม่มองต่ำกว่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นมีระเบียบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะมันจะลงไปต่ำเดี๋ยวเราเข้าไปจับเอาฐานหน้า แต่ฐานนี้ค่อนข้าง ดูแล้วนะครับ ค่อนข้างดูแล้วมีแนวรับอยู่นะครับ ก็สามารถเสี่ยงรับเข้าไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่ะ มาดูที่กราฟสี่ชั่วโมงกันก่อนนะครับอ่าเอาเอาถ้านับตั้งแต่วันที่ลงนะครับ เป็นวันที่สิบห้าสิงหานะครับ อันนี้เป็นต้นเดือนใหม่ละ ใช้เวลาลงประมาณสิบห้าวันนะครับ ถ้าสิบห้าวันเนี่ยเราก็ต้องไปดูในเรื่องของ เอ็ม เอ ของสี่ชั่วโมงนะครับ เอ็ม เอ สี่ชั่วโมง ห้าสิบทับสองร้อย นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ลงอยู่ในส่วนในเรื่องของระยะเวลาหนึ่ง อ่า สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับ นี่ ตัดกันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ ตัดกันตั้งแต่วันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วเริ่มลงตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหา นั่นก็คืออ่าใกล้เคียงกันที่สุดละนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ เริ่มลงกันตั้งแต่ วันที่สิบห้านะครับในกราฟ แต่ใน เอ็ม เอ เนี่ยเริ่มหักหัวลงตั้งแต่วันที่สิบแปด สิบแปด อ่า สิบแปด แถวสิบแปดสิงหานะครับ พอมันตัดกันลงมานะครับ เอ็ม เอ ตัวนี้หลังจากมันนับเวลาตัดนะครับ ก็ประมาณสิบห้าวันถึง อ่าหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าสองร้อยแท่งของสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าสองร้อยแท่งเนี่ยสี่ชั่วโมงเราลองไปคูณดูนะครับ ว่ามันกี่ชั่วโมงนะครับ อ่าก็ประมาณสามสิบสามวันได้นะครับ แต่ถ้าเราเรามองว่ามันลงมาอาจจะลงมาแค่ครึ่งเดือน เพราะว่าตัวอื่นนะครับ เริ่มจะกลับขึ้นอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอ็ม เอ เนี่ยใกล้จะตัดกลับขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปเนาะ นะครับอ่ะถ้าถ้าเกิดมันลงครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนกลับขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เนาะที่ผมเคยเจอนะ ลงครึ่งเดือนแล้วครึ่งเดือนกลับขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะประมาณสิบห้าวันนะ ถ้าสิบห้าวันนะจุดตัดตรงนี้ยี่สิบเอ็ดนะสิงหานะครับยี่สิบเอ็ดสิงหานะ ที่มันตัดกันลงนะครับสิบห้าวันก็ประมาณนู่นอ่ะวันที่อ่า วันที่ อ่าประมาณวันที่ห้านะครับ ประมาณวันที่ห้าวันที่หกถึงวันที่เจ็ดได้นะครับ เพราะว่าอ่าถ้าเต็มสองร้อยแท่งมันมันสามสิบสามวันเนาะครึ่งหนึ่งของสามสิบสามวันก็น่าประมาณอ่าสิบหกวันครึ่งนะครับ น่าจะแถวแถววันที่เจ็ดได้นะครับ ก็ต้องรอดูความความต่างมันเนาะนะครับ ถ้าเราดูจากเส้นแนวโน้มก่อนนะครับอ่าเส้นนี้นะครับสองหมื่นห้าสิบสี่ นะครับ ดูตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ สองหมื่นห้าสิบสี่ นะครับอ่า สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ห้าสิบสี่ อ่า สามสิบเจ็ด นะครับ ยังไม่มีการกลับขึ้นเลยนะครับ ก็ต้องดูแนวโน้มถ้ากลับขึ้นเนี่ยค่ามันต้องสูงขึ้นนะครับ นี่ก็ต้องลองลองไล่ดูมันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับสำหรับ เอ็ม เอ เนาะส่วนในแนวต้านแนวรับนะครับอ่ะมาดูในฐานแนวต้านแนวรับกันนะครับ ในฐานฟิโบนี้เลยนะครับถือว่ายังไม่หลุดทรงนะครับถ้าหลุดจริงๆนะครับก็โอ้นะครับถ้าจะลง หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมันจะต้องหลุด หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับเพื่อเข้าในโซนที่มันหลุดนะครับนะอันนี้ยังยังยกกันสูงขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับยังมีโอกาสยังมีความหวังที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับนี่ มันจะเหมือนทรงเดิมนะครับกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแนวรับนะครับ แนวรับนะครับตอนนี้ ราคานะครับหลุด สองหมื่น ลงมานะครับอยู่ในโซนแนวรับที่ผมพูดไปหลายๆคลิปเนาะนะครับก็จะมีแนวรับแรกนะครับที่มันเด้งขึ้นไปตอนนี้ก็คือแนวรับแถว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่มันยังไม่ขึ้นไปนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ เอ็ม เอ นะครับอ่าพวกสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงนะครับเหมือนยังลงไม่สุดนะครับถ้าจะลงสุดกว่านี้นะครับผมมองว่านะจากร้อยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อยอ่ะ จากราคา สองหมื่นสี่ร้อย เนี่ยนะครับแล้วลงมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเริ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถวเนี้ยนะครับเนี่ย ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ขึ้นไปถึง สองหมื่นห้าร้อย เนี่ย ถ้ามันลงมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะแถวสองอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือไม่งั้นก็ลึกสุดนะครับรอบนี้ลึกสุดก็น่าจะประมาณเนี่ยแนวรับตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะจริงๆมองไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้นๆนะครับแต่มันเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์จุดห้า มันค่อนข้างมายากเลยนะครับเคยมองไว้สองอาทิตย์มันไม่มาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้นๆเนี่ยก็เลยมองว่าเนี่ยถ้ามันยังไม่จบอีกนะครับมันต้องมาอยู่ในแนวรับตรงนี้แน่นอนนะครับตามฟิโบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะแต่ถ้าใครจับไม่ทัน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็ยังทันนะถือว่ามันกลับขึ้นเนาะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันกำลังไหลลงเนี่ยเราไม่ต้องไปเล่นนะรอให้มันกลับขึ้นอาจจะสมมติลงไป หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยจับไม่ทันกลัวมันหลุดลงไปอีกอ่าไม่ต้องจับรอมันกลับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่อยจับนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นจับแล้วก็ เอส แอล ต่ำกว่านั้นนิดเดียวเองถ้ามันตัดก็ไปไล่ใหม่นะก็ประมาณนั้นสำหรับฟิวเจอร์นะครับผมแนะนำได้แค่นี้นะครับอ่ะสำหรับแนวทางในระยะยาวนะครับผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับยังมองเหมือนเดิมเนาะมันอยู่ในโซนอ่า cycle หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ซึ่งมันเป็น cycle ที่ต้องมี retest ใหญ่ๆก่อนอยู่แล้วนะครับต้องมี retest ใหญ่ๆก่อนนะครับถึงจะขึ้นขึ้นไปได้นะกลางทางของ cycle นี้นะครับแถวเดือนตุลาต้นเดือนเลยนะครับ มันน่าจะกลับมาแถว สามหมื่น ได้แน่นอนนะครับแต่ถึงจุดนั้นมันก็ต้องย่ออยู่แล้วนะครับแต่นะครับอ่าสุดของ cycle สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมมองไว้ที่อ่าสูงสุดแถว สามหมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่น อันนี้เป็นแนวทางระยะยาวถึงเดือนธันวาเลยนะครับ แล้วก็ลงหนักๆนะครับนะอาจจะลงมาที่เดิมเลยก็ได้ที่มันขึ้นไปน่าจะประมาณกลาง cycle เนี่ย ก็อาจจะลงกลับมา สามหมื่น เหมือนเดิมนะครับเนาะเรากลับขึ้นใหม่นะครับอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะเป็นแนวทางระยะยาวนะครับนะไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวนะ นะครับอย่าไปเปรียบเทียบเนาะนะครับอันนี้คาดการณ์ให้ระยะยาวได้ครับก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ส่วนหนึ่งชั่วโมงนะครับดูจากแท่งแล้วนะครับ มันพยายามลงมา test จุดนี้บ่อยมากนะครับ test บ่อยๆมันก็ไม่ค่อยดีนะครับถ้ามันหลุดนะครับมันก็หนักอาจจะลงได้อีกนิดเดียวนะครับมันส่วนตัวผมยังไม่เห็นสัญญาณที่ดูแล้วมันจะลงหนักนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าลงมาก็พอสมควรแล้วนะครับนะ ลงมาก็หนักพอสมควรนะครับ ถ้าดูจาก week ก็เดี๋ยวมาดูให้นะครับ week เนี่ยมันเป็นการย่อนะครับ ย่อลงมานะครับอันเนี้ยนะครับ ถามในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ week นะครับร้อยทับร้อยนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ มันเคยลงมาประมาณแถวแถบต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตั้งแต่ Bitcoin มันเกิดขึ้นมานะครับ มันเคยลงมาต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า แค่ปีเดียวนะครับนะปีนั้นนะเล่นต่ำนะครับ แล้วผ่านมาอีกประมาณแปดกว่าปีไอ้ไม่ใช่แปดปีสามปีนะครับปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า อีกหนึ่งปีที่มันลงมานะครับหลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณสิบเก้าเนาะ อ่ายี่สิบสองผ่านไปอีกสามปีลงมาอีกนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับเนาะนั่นแหละนะครับตอนนี้ถือว่าลงมาอยู่ในจุดต่ำแล้วนะครับแต่ถามว่าลงอีกนิดนึงได้ไหมนะครับอันนี้ก็ถือว่าลงมาหนักอ่ะ คือ retest นั่นเองนะครับเนี่ย ถ้าดูในอดีตนะครับตัวนี้เดี๋ยว ขยายดูให้นะครับอ่ะ ที่ลงมา retest เหมือนกันเลยนะครับจริงๆลงมา retest แถวเดือนสิงหานะครับนี่ นะครับกลับขึ้นไปถึง สามร้อยกว่าดอลนะครับอันนี้มันราคามันจะต่างกันมากนะในอดีตนะครับเคยกลับขึ้นไปจากสามร้อยดอล ทั้งที่ลงมาที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับนี่คือกลับขึ้นไปครึ่งหนึ่งเลยนะนะครับกลับขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะใครที่เทรดแถวหนึ่งร้อยหกสิบสี่ดอลในอดีตนะครับขึ้นมาถึงนะครับ อ่าสามร้อยกว่าดอลนะครับสำหรับ บี ที ซี นะสมัยก่อนเนาะนะครับแล้วก็เทกระจาดลงมา retest ใหญ่นั่นแหละนะเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับอ่าอันนี้เป็นในอดีตนะครับนะแล้วก็กลับขึ้นยาวๆเลยใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ สิบสาม แถวแถวอ่าแถวแถวนี้แล้วกัน ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับมาจนถึงสิบเจ็ดสิงหานะครับใช้เวลาประมาณ อ่า ไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วก็กลับขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะแล้ว อาร์ เอส ไอ ตัวนี้นะครับ ก็วิ่งขึ้นไปถึงเกือบถึงร้อยนะครับเก้า แปดสิบ เก้าสิบ แต่ อาร์ เอส ไอ สมัยก่อนนะครับนะ อ่า มันก็ใช้เวลานะครับเนี่ยใช้เวลามากพอสมควรนะครับ แต่ในในปัจจุบันนะครับ ก็มีการ retest อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดกันมาตั้งแต่อ่าสิบห้า สิงหานะครับ รุ่มราวคราวเดียวกันเลยนะครับ ก็แถวแถววันที่เจ็ดนี่ก็น่าจะประมาณครึ่งเดือนได้นะครับ ก็ลุ้นให้มันกลับขึ้นไปเหมือนในอดีตนั่นแหละ ถึงแม้เส้นนี้มันจะไม่กลับแต่ราคาโดยรวมมันอาจจะกลับนะครับ เนาะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะสำหรับส่วนตัวผมก็ลุ้น long นะครับนะอะไรได้เปรียบก็ลุ้นตรงนั้นไปนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้ถามว่ากล้า short ไหมลอง short ดูก็ได้นะครับเนาะเผื่อจะได้เปรียบกว่าที่ long ที่ผมบอกนะครับ แต่อ่าลุ้น long นะครับนะส่วนตัวผมจะลุ้น long มากกว่านะครับ ซึ่งไอ้สี่ชั่วโมงมันอยู่ต่ำหมดเลยนะครับเนาะก็ลุ้นกลับขึ้นนะครับสำหรับ BTC วันนี้ก็สั้นๆนะครับอ่ะก็ตามแนวรับนะครับ สองหมื่น หมื่นเก้า หมื่นเก้าสามร้อยนะอ่ะสองหมื่นเก้าสามร้อยแนวแนวแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าหลุดไปได้นะครับ ก็ลุ้นอ่าหลุด หลุด trend อ่าเขาเรียกว่า trend line Fibo speed เนาะนะครับ ก็คือ trend Fibo speed นั่นแหละนะหลุดขึ้นไปอยู่ในโซนนี้โล่งๆนะครับเนาะก็อ่าลุ้นกลับไปที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับนะก็ยังลุ้นเหมือนเดิม แต่ก่อนจะลุ้นตรงนั้นต้องจับ long ให้ได้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ